โอ้นี่บอกหัว S700 เสี่ยติน โอ้มันมีหมวกข้างบนด้วยเดี๋ยวนะ เพิ่งเคยเห็นครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนี่ก็ไลฟ์สด ยังไม่จบครับ โอ้อยู่กันทั้งคืนทั้งวัน ผมมาจาก ส่งน้องชายครับโอ้ขับรถเหนื่อยมากแต่ขับสบายครับรถตู้ แจ๋วเลย อยากมีอยู่อยากมีสักคัน ขับง่ายขับสบายไป ลงไปดูกันหน่อยครับ โอ้ ไม่ได้มานานครับไม่ค่อยมีเวลามา โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ สีดำ ดำเงา โอ้ขับดีครับดีกว่ารถกระบะอีกผมชอบมาก ตอนขับรู้สึกแบบ มันขับดีอ่ะ มันขับง่ายกว่ารถกระบะเยอะนิ่ม นี่น่าจะรอประกอบครับ โอ้แยกมาอย่างนี้เลย นี่ตัวจามใหญ่มากเลย โอ้ยสีเดิมมันก็สวยเนี่ยแต่ว่า ดูครับ ถลอกปอกเปิกหมด โอ้ อะไรเต็มไปหมดครับ T13 โอ้คันนี้ไม่มีชุดเลดข้างหน้าเลยมีแต่แก้ม
ตัดมาดิตัดจากตู้มา
โอ้แยกมาอย่างนี้เลย แยกเครื่องแยกเกียร์
พูดมาดูเทอร์โบอ่ะ
อันนี้เครื่องมัน
นี่แหละ
ฮะ
เทอร์โบได้เทอร์โบใหม่ด้วย
อันนี้รหัสอะไร
E13C
E13C
ครับ
1
เครื่องมันใจเลย
2 7 279 กิโลวัตต์ คูณดูยัง
ยัง
กี่แรงมา ฮะ38
เดี๋ยวจะพาไปดูเทอร์โบของพี่
ไหน
จ่าเอกครับ
อ๋อเทอร์โบมันไม่เหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือน
นี่นะ
ตัวนี้เทอร์โบใหม่
เหมือนเขาเปลี่ยนมาใหม่เลยดิ
ใหม่ๆเลย แต่มาจากญี่ปุ่นไง
อ๋อเปลี่ยนมาจากญี่ปุ่น
มัน ก็ดีอยู่
โบไฟฟ้า
นี่มันจะมีโลโก้ฮีโน่ตรงนี้นี่ ฮีโน่ รีทรัค
อ๋อแล้วของใจอีกเป็นยังไง
ก็แบบนี้แหละเหมือนกันแหละ
เอาเหมือนกันแล้วมันต่างกันยังไงเมื่อกี้บอก
ต่างกันเทอร์โบไงนี่มันตัวนี้มันจะมีโลโก้ฮีโน่เนี่ย
อ๋อ
ฮีโน่อะไรรีทรัค
เหรอ
รีทรัค LTD เนี่ย
อ๋อ
ฮีโน่รีทรัค แต่ว่าถ้าเทอร์โบ ที่มันติดเครื่องมัน standard มาเลยมันไม่มีชื่อคำว่าฮีโน่
อันนี้เป็นช็อปเบรก เกียร์ออโต้ป่ะ ธรรมดา7 speed 7เกียร์ นี่ของเสี่ยตินน่าจะมีอย่างนี้มาเนาะ
อืม
เนี่ย
นี่
สวยเลย
เลสวย อันนี้มันเลสเนาะ
นาคาซีเลยจ้ะ
ปกติเนาะ แต่นี่มีเลสเนาะ
ขาไปนี่เสี่ยตินขับขากลับนี่ผมขับ <laughs> อ๋อนี่ของจ่าเอก
คุณนะขับที่ไอ้ลวกให้
คาซีอยู่เด้
คนเอาไปทำไอ้ รถอ่ะ
เออ
เออ
อ๋อรอน้ำมันหม้อแบต
ลวกมันขึ้นอ่ะไม้น่ะ
ก็อยู่แล้วอยู่แถวนี้แหละ
เออ
ไม่ได้ขนไปเนาะ
อัพขึ้นไปเลย
สวัสดีครับช่าง
เรียกตามไม้ออก
มันจะมีซึมหน่อยครับ
เรียกตามไม้ออกไปหมด้
โอ ย
ไหนช่างรูปหล่อ
อันนี้ของ อันนี้เขาจะใส่เป็นแหนบใช่ไหม
ไม่อันนี้ถุงลมอย่างนี้แหละ
เอาข้างหลังถุงลม
ใช่
เนี่ย
อ๋อ
นายขับที่ออนเดี๋ยว
นั่นมั่งของเสียตินนะตัวนั้น โอ้นี่ถุงลม แล้วก็ ตรงนี้เป็นแหนบ
ขับที่รถแล้วต้องตัดอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นถุงลมหมดเลยเด้ ครับ
ช่างนี่ก็เก่งเก่งครับ
ลมหน้า
สามารถประกอบ S700 ได้สุดยอด โอ้จ่าเอกไม่ต้องทำสีหัวหรอกนี่เอาสีนี้แหละ แจ่มเลย ถ้าเป็นผมผมเอาสีนี้แหละขัดยาก็พอแล้ว สีสวยอยู่นะของจ่าเอก โอ้ ทะมิเนียมด้วยครับ อันนี้น่าจะ E13 เหมือนกันแหละมั้ง โอ้เครื่องใหญ่มาก ถังน้ำมันจัดมาให้2ใบเลย ขอบอะไรช่าง
เข้ากลางครับ
เท้ากลางอ่ะ โอ้คาสีผมอยู่ไหนหรอ
ถ้าไปย่นมา
รถมาบอก อันนี้บอก
อยู่แถวนี้แหละ
จะย่นมาประมาณนี้ครับ
โอ้ หายังไงเจอหรอก หายไปแล้วมั้ง นี่นะ อันนี้ก็ถุงลมเหมือนกันเหรอ ถุงลม
ถุงลม อันนี้ถุงลมหมดเลยนะ
ฮะ
หน้ากับถุงลม
โอ้
ถุงลมหมดเลย
เพลาเดียวเหรอ สองเพลา
แต่ข้างหน้านี่จะให้ชายใหญ่ ใส่ถุงลมไอ้ใส่แหนบให้เนี่ย
อ๋อข้างหน้าเป็นแหนบ
หน้าแหนบ
จะเปลี่ยนเป็นแหนบ
นี่ถุงลมข้างหลังถุงลม แต่ข้างหน้าแหนบมันเดียว
โอ้จักอะไรต่ออะไรลองดู
เป็นไง
โอ้รั่วแล้ว ซีนรั่ว
ใช่ไหม
น่าจะใช่ โอ้หรือว่าน้ำมันมันไหล
ซีนรั่วป่ะช่าง
ไม่ได้รั่วครับถอดแป๊บมา
ก็ตอดมารถยัง
ถอดแป๊บ ถอดแป๊บแล้วน้ำมันมันไหล เผากลางโคตรใหญ่เลย
ใช่ครับไหมวันนี้
อันนี้ก็ E13 ป่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ขับยังไม่ได้ครับ
ตัวเดียวกัน
รอหม้อแบตกับน้ำมันอยู่
หม้อแบตมีแล้วอยู่ในอูน่ะ
อู้ก็ทำไมเขาใส่ถังน้ำมันมาให้เยอะแท้
ก็แถมให้หมดเลย
มันติดมากับรถหรือว่าเขาแถมมา
ญี่ปุ่นน้ำมันมันถูก
มันมา อย่างนี้แหละ
ญี่ปุ่นน้ำมันถูกเลยให้ทั้งหลาย
ถ้าถังนี้หมดปุ๊บก็ใช้ถังนี้
เอามันต่อเข้าด้วยกันป่ะ
นี่ดีนี่
เปิดก๊อกป่ะ
ใช่ไหมช่าง
ครับ
เปิดก๊อกใช่ไหม
สายนี่แหละ สายมันขาดเลย
โอ้มีก๊อกนี่ ก็ตัดสาย
ไอ้ตัวนี้มันเหมือนกันหมดไหม
โอ้ถังนี่
ตัวนี้ออโต้ครับ
400 ลิตรบ่นี่
อ๋อ
ตัวนี้เกียร์ออโต้เหรอ
นี่เฉพาะออโต้
ครับ
ถ้าเกียร์ธรรมดาไม่มีตัวนี้
ไม่มีครับ
อ๋อ ตัวนี้ไว้สั่งงานอะไรช่าง
สั่งงานเกียร์ครับ
เกียร์ป่ะ
มันเป็นเกียร์ลมเนาะใช่ไหม
เกียร์ลมเกียร์ manual ระบบ12เกียร์
12เกียร์ออโต้ยิงลม
ไอ้พวกสายนี่มันทนไหมเนี่ย
สายมือสายขาด
อู้ดูกระบาดดิ ยังใหญ่
สายขาดอะไร หมดไร ไม่เก่ง
ทำไมแกเรียกเกียร์ออโต้
ไม่อุดอันนี้มันเป็นออโต้แบบมีคลัตช์ ออโต้แบบมีคลัตช์
ใช่เคยขับเร็ว
ขับดีดิ
มันนวล
มันขับดีดิ มันเปลี่ยนรอบให้อยู่ที่1,300อ่ะ
เคยขับแล้วของเอซังอ่ะ
มันดีกว่าบางคนขับลากเกียร์นะ อันนี้เปลี่ยนอัตโนมัติเลย
ไม่ก่อนออกตัวมันก็ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องเหยียบ
จากนั้นก็ไม่ต้องเหยียบ ถอยก็ต้องเหยียบเหมือนกันครับ แต่คันนี้ ขัดแค่ยาก็พอแล้ว
ก็เติมน้ำมันเกียร์หลังครับ
แต่ละเกอร์เหมือนกับหายอยู่นะ คันนี้จบเท่าไหร่เนาะนี่
ไม่รู้ว่ามาวันนี้จะได้
โอ้อันนี้ผู้สาวตัวเนาะ
มาพร้อมกัน
โอ้
3 วัน รถจ่าเอก
ห้ามตักตรงนี้ ห้ามตักตรงนี้
ใช่ไหม
ยังไงวะ นี่ประกอบท่อครับ
ทะเบียน นะ ทะเบียน
เดี๋ยว
ผมชอบแต่นี่แหละ จัดถังมิเนียมมาให้เลยวะ ของเสี่ยตินก็ถังมิเนียมเหมือนกันนะ เฮ้ยถังเลดป่ะ เนี่ย
มีเรียนครับ
มิเนียมป่ะ ถังมิเนียม เอาแต่ก่อนช่างต่ออยู่ไหน
ผมไปทุกที่ครับ
ไปทุกที่
ครับ
ที่มีงาน
ที่มีงานและมีเงิน
มีเงิน <laughs> หีหนอ
ผมช่างไร้สังกัดครับ
ช่างไร้สังกัด
ครับ รับเหมาไปทั่ว
วันนี้เหมาทั้งคันป่ะ
เหมาทั้งคัน
เท่าไหร่พี่ <laughs> ไม่บอกราคาอีกเหรอ โอ้ เหมาคันหนึ่งครับ แต่ช่างเขาไม่บอกราคาหรอก เป็นความลับ ผมก็อยากได้อยู่แต่ว่า ผมทำ6 ล้ออยู่ครับเงินไม่พอ เดี๋ยวใจเย็นๆรถมันยังไม่หมดหรอกมันก็มีมาเรื่อยๆแหละ ใจเย็นๆใจเย็นๆแต่คันนี้สวยนะ ไม่รู้ว่ามันเคลือบแลกเกอร์ทับได้หรือเปล่านะครับถ้าเคลือบแลกเกอร์ทับได้ น่าจะได้นะขัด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 แล้วเคลือบทับไปเลยได้มั้งเนาะ เนี่ยสีนี้มันสวยอยู่แล้วอ่ะ
นี่จะน้อยหรอ รออะไรตัวกระบะ
สวัสดีครับช่าง โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ไหนประกอบกันไหนวันนี้
อันเด็ก
โอ้ อันนี้เขาเรียกอู S700 ไปแล้วเหรอ
เจ็ดร้อยแล้ว
นะยังทำดำอยู่ไหม
ทำครับ
นี่อะไร E13 ทำไมเครื่องมันอยู่
ทำอยู่ป่ะ นึกว่าจะทำแต่ S700 ยังทำดำอยู่นะ เห็นชายใหญ่บนอยู่ว่าเลิกทำแล้วดำ มาทำ S700 ดีกว่า
เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องคันนี้ดูหน่อย
วันนี้สีรถเหมือนเสี่ยตินเลยป่ะเนี่ยสีเดียวกันเลยเนี่ย
ได้ไหม
ฮะก็สีดำเนาะ
เออเดียวกัน
ใช่ไหม
อันนี้สีมาจากญี่ปุ่นนะนี่
แต่ อันนี้สวย
สีมาจากญี่ปุ่นเลย
สวยป่ะ สีเดิมเลย
นี่เงินเลน โอ้นั่ง
โอ้
เมียนเตี้ยของเสี่ยตินมีแค่ตัวนี้
นี่
แต่ตรงนี้ไม่มี
ไม่มีแต่กันชนเลด
กันชนเลดป่ะ
ใช่
เลด
ชนเลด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 
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ไม่มีชายล่างเนี่ย ของผมมันมีชายล่างเลย
ช่วงนี้เกลื่อนแล้วเกลื่อนแล้ว เกลื่อนประเทศไทยเลย S700 มันต้องแปลงหน้า แปลงหน้าเป็น S700 ตัวใหม่
อาจจะลองสตาร์ทเครื่องนี้ดูนะ
เกียร์เดิมเหรอเอ้ยเกียร์ธรรมดาเหรอ
ธรรมดา เป็นเกียร์
ผมว่าขับเกียร์ธรรมดามันกว่า
ฮะ
ฮะ
ธรรมดามันกว่า
โอ้ยไปหรอก อันนี้ยังไม่แมปครับ แบตอะต้องใช้ลูกใหญ่ครับเพราะว่าระบบไฟมันเยอะ แบตแค่นี้ไม่พอหรอกอันนี้แค่สตาร์ทเฉยๆ ต้องลูกใหญ่ โอ้คันนี้เขาสีสวยแหนบซะด้วยครับ นี่มันต้องช่วงล่างแหนบ ไอ้ถุงลมนั้นเอาออกไปเลยใส่แหนบดีกว่า
ครับโจนไหน
นี่ผู้หญิงก็ต่อได้ครับนี่ โอเคครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับรถเสี่ยตินครับ ไหนกันชนเลเขาอยู่ไหนอ่ะ รอประกอบ
เล็บได้
กันชนพอกันชนเละแต่กันชนกันด้วยหน้า
เล็บ
บาท แต่คันนี้สี ต้องทำใหม่แน่นอนครับ มันถลอก ปอกเปิกหมดเลยดู เป็นไรเนาะเนี่ย โดนอะไรมาเนาะ คันนี้รู้สึกว่า มีคน จะขอซื้อนะต่อเทเลอร์เสร็จ นะครับ น่าจะโซนภาคกลางครับ นี่ โอ้เอาเปรียบชุดสเบิร์มลองกันเลย ฮะ ใส่ชุดเท่ๆวันนี้ ดู
เป็นกันหนาวเนาะ
ใส่ชุดสูท ฮะ
เมียเนาะ
<laughs> เอาบายบายครับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
เอากระมัด